บรรยากาศยามเช้าของที่พักของเรานะครับ มันต้องเปิดเบเกอร์ แสดงว่าเราเกอร์ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอาบน้ำเย็นได้อยู่แล้ว
ไม่แต่ฉันอาบไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวไปขอห้องอื่นเขาอาบไปกดขอ พบคู่รักพิศวงหนึ่งคู่ นั่งอยู่ในแคนทีน สองคนนี่คือระดับที่ต้องปิดแคนทีนกินเลยเหรอ น้ำแรงมาก เมื่อคืนเจอเสียงอะไรบ้างครับ
เจอเสียง
เจอเหรอ
จะพูดเบาทำไมครับพูดดังๆเสียปกติเป็นคนพูดดังมากเลยรู้ป่ะ จะได้ยินไหมนะดูชุดคนนี้
เมื่อวานก็ได้ยินทั้งคืนเลยพี่
โอ้โห สุด
กุกกัก
กุกกักกุกกักหมาแมวไดโนเสาร์วิ่งผ่านห้องเต็มไปหมด
แล้วกูก็ลุกมาดูไม่เห็นเจออะไร
เอายาวแย่ละ
มาดูด้วยเหรอ
เออโหดมาก อันนี้จีราได้เพื่อนละหนึ่งนี่ส่วนคุณสิริก็ นั่งบิ้วอยู่
อยาก present อันนี้มาก อันนี้แล้วมันเป็นแยมแบบบลูเบอร์รี่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่มัลเบอร์รี่ ที่มาเป็นมัลเบอร์รี่เป็นลูกๆเลยมีก้านด้วย
อ้าวจีรา
ทำไมอยู่ที่ห้อง
นายเป็นคนอย่างนี้คนนี้เข้มยิ่งกว่า กาแฟโกโก้
ก็คือโกปิโก้
<laughs> นี่จุดไฟตัว โอเค ลงสิคนนั้นอะลง
น้ำ
โอ้ยเย็นเจี๊ยบ ลงไปนี่เจี๊ยบอะ
โอ้ยเย็น
เฮ้ยเราออกเดินทางแล้วครับ เราไม่เคยเที่ยวอะไรแบบนี้เลยครับต้องขอบคุณท่านจิราสปอนเซอร์ของเราในวันนี้
1 2
และพี่แว่น 10% ทำไมชนาวุฒิไม่รู้เรื่อง เอาแล้ว ข้างหน้าเป็นผาโหวนะครับ
มาจากถ้ำตะโกปีครับ
ถามแฟนยัง
ระวังหัว
มันจะผ่านมาก เราก็ล่องมาสักพัก ไหลไป ลงสู่ทะเล
หมายถึงกล้องหรืออะไร
ใช่
น้ำ
ข้างล่างมันจะเป็นดอกบัวกว้าง
น้ำตก ผาแงนผาแงนโอ้โหดูในกล้องอะเล็กนิดเดียวดูข้างนอกไม่อย่างใหญ่
เมื่อก่อนอ่ะตอนที่พี่มาผมว่ามันน่าจะเป็นสายใหญ่
ใช่สายใหญ่
แต่ตอนนี้มัน
แล้วก็เป็นลุง
ใช่ ไม่สายลุงอยู่ข้างล่างเนี่ยคือที่เราจอมันจะเป็นสายใหญ่เลย เพราะว่าข้างบนมันแห้งแล้วนี่ตอนนี้น้ำมันเลยแค่หยดๆเฉย
โอ้ดูข้างบนดิมันถึงนู่นน่ะนะ
คืออะไรหรอที่เราจอก็คือความหมายทีละหยดพี่ น้ำตกทีละหยดครับ เรือบังเรือบังเรือบัง
นี่
อ๋อผมให้ขอ เรือคันนั้นไฟแรง นี่ครับเรือพี่หนักเลย
เรือพี่หนัก
เดี๋ยวสายลุงอยู่ข้างล่างนู่นนู่นเรา
สายลุงอยู่ข้างล่างเห็นไหม ว้าวเฮ้ย
เอาไปว่า
ไป
ยืนหนูเพื่อนที่พ่อกูเห็นมั้ยวะ เออ ไงพ่อไรไม่อย่างนี้
ลุงนะครับ
บ้านเลยนี่อย่างเงี้ยไม่อย่างนี้นะ ไหวแล้วไหว
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดิฟเข้าสายลุง
เล่นน้ำกันไหม
เอาแล้ว
เอาเข้าเลย
ไม่ได้เอามาเช็ดตัวมาด้วย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไม่
สนุกใหญ่
ครับ
ถึงแล้ว
ทีเดียวที่เนี้ยพอบ้างพอ
มีสุขาด้วยที่คุณสิริต้องการ
จอดนี่ตรงไหนก็ได้จอด
ตรงไหนก็ได้ ฝั่งขวาเลยครับจอดตรงไหนก็ได้
แล้ว
ไหนไปดูฮอตสปริง
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เยี่ยม
เช็คอินไม่ได้
อยากลงไหมครับ
ไหนท่านจิลาขายตรงสิ ขายตรงมันเป็นยังไง
ใช่
นี่ของธรรมชาติเลยเหรอ
ไม่เขามีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่
ใช่ก็คือถ้าอยากอาบน้ำอุ่นก็มาอาบที่นี่
น้ำตกเนี่ยเห็นปั๊มน้ำอยู่ข้างบนแวบๆนะ
ใช่
สูบขึ้นไป
ใช่
เข้ากล้องป่ะ
เข้ากล้องเดี๋ยวเราจะเอาไป
ประโยคนี้นะ
ใช่ได้เลย
ประโยคนี้เด็ด
ได้
เทพเกินไป
บ่อน้ำร้อนนะครับ
ครับเอฟใช่ไง อ้าวไม่งั้นเราไม่งั้นจะรับรู้ความร้อนได้ไง อุ่นเดือนห้า
นี่เซเว่นป่านะครับ ลุงลังนะ
ชีวิตเราอยู่กับความรุงรังนะคะ
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ ร้อยก็พอละมาจิ้มดู เดี๋ยวมาไม่ถึง
อันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะน้ำผึ้งหลวงค่ะ ซื้อขวดละ400หนู
แล้วหมดเลยเนาะ
มันร้อนอ่ะ
เจ้านายซื้อหมูนะมาชิมได้
มันหอมหอมทั้งน้ำผึ้งแล้วก็หอมทั้งมะนาวเลย
มันหิว
มันหอม มันหิวอะไรกัน
อันนี้คือเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆเร็วมากเพื่อนๆว่องไว ทุกคนจะหลบอะไรขนาดนั้น
หลบกันหมด
แล้วไง
อันนี้เหมือนมาคนเดียว
มาคนเดียวอันนี้คือปิดเรือ
มีคนพายส่วนตัวด้วย
มีคนพายส่วนตัวด้วย
เรือมึงสั้น
ให้มันตกทะเลไปสิ
มีแกงนิดหน่อย
แกง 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 เฮ้ยกระทิง
ทำไมมันเหมือนวัวจังวะ
เดี๋ยว กระทิงขาวกระทิงแดง
วัวป่า
เฮ้ยหน้าผาขาว เดี๋ยวเราจะรอดไปยังไง
จับให้ดี
จับ
กระเป๋าให้ดี
จับกระเป๋า
ต้องลองก่อนน้อยไปหน่อยนะปกติมาได้นะพี่
ลงก่อน
หนังชีวิต
มา
เก็บของก่อนเลย
เราชอบอะไรอย่างนี้ มีคอนเทนต์แล้ว
เมื่อกี้ได้ถ่าย action ไว้ด้วย
นี่ไงถ่าย
จ้วงจ้วงจ้วงปุ๊บไม่ผ่าน
แล้วลำอื่นผ่านได้ไหม
ลำอื่นไม่น่าจะต่างกัน
ทำไมมีคนสบาย ก่อวะ
ไม่ได้หรอก
สำหรับพี่
ไม่รู้หัวรู้หางแล้วตอนนี้
ห่างนี้เลยพี่
ฮึบ
ได้
ฮึบฮึบไงโบนี่กล่าวว่าผ่านแน่นอน
นี่ไง ดูเหมือนผ่านไหมดูเหมือนผ่าน
สักพักหนึ่งฝีพายเรา
ต้องฝั่งนี้ไหมฮะ
เอาเว้ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่ใช่อะไรนะฝีพายแม่งขี้เกียจ ใช้แรงงานลูกค้า
ผู้ชายพายเรือเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้จากเอาเท้าลาน้ำจากเอาเท้าลาน้ำ กลายเป็นงานเลย มา
เดี๋ยวปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราไปขึ้น
เผลอแป๊บเดียวมาเนียนๆถึงเฉยโอเค
เดี๋ยวเดินขึ้นอีก500 เมตร
จิบจิบไหมจิบจิบไหม
จิบจิบ
หลีกทางหน่อยครับของร้อนครับ
ทำให้รอด
ของร้อนครับ
ผมชนนะครับ
เรียบร้อย มีคอนเทนต์แล้ว
เราไม่ได้รองเท้าสำรองมา
เยี่ยม หน่วยพิทักษ์ผาเลือด หน่วยพิทักษ์ป่าผาเลือด
คุณว่ารองเท้าเหมือนจะรอดไปถึงตกไหม
ถึง
อยากจะดื่มกาแฟร้อนๆนะครับก็15 บาทในชงเองนะครับ
ก็โอเคอยู่นะ
ก็พอได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่
เนาะ น่าจะดีกว่าเดินแล้วแบบปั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 บ
เดินน้ำตก จับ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  เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้หมอกินยาปะ
กิน
โอเคไอ้แว่นก็กินยา อันนี้คือ
อ๋อ เขาไม่ให้ทิ้งนี่
เซ็ตข้าวยังชีพ
เขาไม่ให้ทิ้งใช่ไหม
เอากลับ
ไม่ให้ทิ้งไม่ให้ทิ้งขยะใช่ไหม
ไม่ให้ทิ้งพี่เราต้องเก็บไปหมดเลย
นี่ฝากใส่กล่อง
น้ำพริกเมื่อวานอร่อยนะอยากกินอีกปกติไม่ค่อยกินน้ำพริก
วันนี้เขาจะมีน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องที่มันเผ็ดเผ็ด
น้ำพริกอ่องที่มันจะไม่เผ็ดแล้วก็มันจะมีหมู
เมื่อวานก็มีหมู และนี่คือทำอะไร พัดดาว มาเบรกกินข้าว ไหนขอดู tie-in ของเจ้าเทเลยเทเลยเทเลย เทให้มัน slow slow เหมือนในโฆษณา
กาแฟหวานนะครับ ทีนี้กาแฟเครื่องชงของลุงนี่ใครก็ปั๊มได้ เบากำลังให้น้องเขาหัดชงกาแฟ นี่เสร็จแล้วน้องก็เดี๋ยวน้องกดตรงนี้นะ เดี๋ยวลุงจะเอาตัวนี้ลองกดลงไป กดลงไปแล้วกันกดลงไปออกแล้วครับ นี่ไงครับดูสีหน้าคน
มันปั๊มขึ้นมาได้เลย
แต่สีหน้าคนถ่ายนี่มีความสุขมาก ทีนี้หนูอยู่ตรงนี้ก่อน ฝีมือของหนูหนูต้องชิม
นาน
โอเคครับลองชิมกับแฟนดูเนาะพี่เอาอะไรดีครับพี่นะงั้นพี่เอาร้อนเย็น ร้อนพี่ได้เลยโอเค black coffee black coffee คือไม่ใส่น้ำ
จากงานมีเดียจบ เราก็ ไปกันต่อ
ชีวิตมันทุลักทุเลอะเนาะ
เนาะมันหยุดไม่ได้ ชีวิตต้องมีรสชาติ
คุณก็ทยอยกลับแล้ว
แต่ถ้าเขาเดินออกก่อน
อันนั้นก็คู่รักครับ ทุกอย่างจะเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ ข้างหน้าของเขาจะเป็นทุ่งเสมอ
ทางมันโล้น
ใช่ นี่คืออิจฉาหรือบูลลี่หรืออะไร ฮะ นั่นหมั่นไส้ อันนี้คือต้นยางแดง น่าจะก่อนเราเกิด เราชอบ feel ซุ้มประตูข้างหน้า เฮ้ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราชื่นชอบ
ด่านตรวจ
ด่านตรวจค้นของคู่นี่แหละ ใช่
อยู่ทางเดียวกันหมดเลย
ใช่ เดี๋ยวนึง
ทางเข้าและทางออก
อยู่ทางเดียวกัน
ทางเข้าทางออกอยู่ทางเดียวกันหมดไหน
รู้ได้ไงว่าเอาเข้าไปขวดเดียว
นั่นดิ ก็เรา
ให้เอาจิตสำนึก
นี่โดนเลย
คือจริงๆอ่ะถ้าหลักการง่ายๆคือเอาอะไรเข้าไปก็ได้แหละ แต่ถ้าเก็บขยะออกมาด้วย แต่ถ้าใช้กับคนทั่วไปบางที
มันไม่ได้ไง
เขาก็เลยตัดปัญหา
ด้วยการให้เอาเข้าหมดเลย ยังเอาจริงๆทางมันดูเป็นแบบดีนะ
ทางดีเหมือนตอนไปน้ำตกเหวนรกนะ
จำไม่ได้แล้วเป็นไง
เคยมีครั้งนึงไปเสร็จ น้ำไหลไหลแบบน้อยมาก
น้ำไหลน้อยมาก
น้องเตยอยู่ไหนเนี่ย
ก็เมื่อกี้บ้าก็บอกอยู่ว่าเราแฮกดาวเทียมมาจากรัสเซีย
นี่ AIS จะสัญญาหมดแล้ว
อันนี้ไม่รู้แล้วว่าค่ายไหน
อ้าวไปทางไหนวะ
อ้าว
มันมีทาง
มีซ้ายกับขวาไปไหน
ไปขวาแหละ ไอ้เรานี่เดี๋ยวต้องโดนสักที
แรงมาก อีก1 กิโล
เดินมาตั้งนานเพิ่งจะ500 เมตร
ต้องวิ่งเลยปะล่ะ
ไม่วิ่งหรอก
สปริน นี่ข้างหลังคือแบบเดินแบบถูกระเบียบแถวมากอ่ะ
ทางมันมีอยู่แค่นี้ให้เดิน
สาระเราไม่มีเลยเว้ยเวลาเปิดไมค์ เอาเว้ย อ๋อนี่คือแค่ขั้นแรกเหรอ ห้ามเล่นน้ำจีรานะอยากเล่นน้ำนี่ ลง หายเหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยเลยฮะ โอ้ เฮ้ย นี่อยู่นั่นเนี่ยใหญ่โต โห ไก่จอด เป็นไงครับจีรา
ร้อน
ร้อน อันนี้เรายังอยู่จุดที่2อยู่นะครับก็ แดดกำลังดีมาก บ่ายโมง ได้ยินแต่เสียงน้ำตกอุ้ย มีทางเดินระวังลื่นด้วย ไปก่อนเลยค่ะสิริหมวย โอ้โห ใครเป็นคนคิดทางนี้ขึ้นมา <laughs> ใครคิดทางนี้ขึ้นมา ได้ครับโอเค ได้ที่แปลว่า โอเคไป อ๋ออันนี้ไม่อันนี้ยากละ <laughs> อันนี้ทำคอนเทนต์ยากละ
คือจะพา เดินไปทีละทางถ่ายรูปพี่
โอเค
เรามาทั้งทีเราต้องไป
เรามาทั้งที เอาเว้ย โอ้โห ห้ามกระโดด สุดยอดมากทางลงโอ้โหเฮ้ยวัน โอ้ my god ใคร create ทางนี้ขึ้นมา
ได้
ติดกระเป๋าอ่ะ
มันไม่ติดแล้ว
ทุลักทุเลมาก อันนั้นเอาไหม เอาหลบสิครับหลบเออก้มลง เออ
น่าเสียดายครับก่อนหน้าเรามาเที่ยวน้ำตกไม่กี่วัน เกิดเหตุดินถล่มครับผม เห็นว่านานๆทีจะเกิดสักครั้งด้วย แต่ว่าจากจุดนี้เนี่ยเรายังสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปชั้นถัดๆไปได้อยู่นะครับ ซึ่งทีมเราก็ได้เดินขึ้นไปเก็บภาพกันอีกนิดหน่อยก่อนจะเดินลงมาครับผม แต่เนื่องจากเหตุผลทางด้านความปลอดภัยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายทำต่อครับ เนื่องจากเราลงมาไวกว่ากำหนดนิดหน่อยครับผม ทีมพี่ไกด์เนี่ยก็เลยแนะนำให้เรามาแวะเที่ยวถ้ำตะโคบิต่อ ผมเรียกชื่อถูกไหมเนี่ยถ้ำตะโคบิ บิกันต่อครับผม เห็นว่าเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่สุดของภาคตะวันตกครับ มีความเป็นมายาวนานเลย แล้วก็ยาวใช้ได้ เป็นยังไงมาลองเที่ยวดูครับผม
บ้าบอมาก เหม็นขี้ค้างคาวชัดๆ ท่านสิริ
ผมก็ไม่ได้มา
สิริขวัญ ขอบคุณครับ แล้วเสียงไอ้มันคือตกใจที่สุด มันโจมตีแน่
โอ้โห iPhone 15มันเลิศจริงๆ
iPhone มันโหดจริงอะคุณ
ป๊าป๊าถอยให้หน่อยดิ
เอ้ย เดี๋ยว สิริขวัญครับ ขอความรู้สึก
มันให้ feel แบบว่าสงบ ไหมวะ
นี่อะไร
ตอนนี้ฉันกำลังกลัวว่าฉันจะรับเชื้ออะไรจากค้างคาวไหม
ถ้ากลับไปใครไม่สบายก็
เตรียมตัวตุย
คืออยู่ข้างบนใช่ป่ะไอประกายเพชรไอประกายมันมาจากไหนหรอ
ไอบ้า
น่าจะเป็นหินไอ้นั่นน่ะ
เอา glitter มาโยน
ทำไมในกล้องมันไม่ประกายเลยอ่ะ
พี่แว่นกลัวที่มืด
ถึงความไม่ปลอดภัย
หรอ
พี่แว่นกลัวที่มืด
น้ำตกยังดูไม่ปลอดภัยกว่านี้อีกนะ
มันยังสว่างไงมัน
แสบตา
ทางออกอันนี้มันแบบทางออกอยู่ไหน นี่น้ำหยดลงหินออกมาแล้วหินทำไม
หินยังก่อน
พาไปดูว่าวันนี้เขาทำกับข้าวอะไรให้เรากิน
ทำไมมีโต๊ะเราโต๊ะเดียว สวัสดี
ให้เป็นกะหล่ำโมเซอร์หรือว่ากะหล่ำที่นู่น
อันนี้เขาคุมธีมเสื้อเทาเสื้อเตาน้ำเงินเหรอ อุ๊ย อันนี้คุ้นๆ หลังจากเรากินข้าวเย็นเสร็จนะครับ เราก็มาแวะกันที่ธนาคารธกสแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็กลับมาที่ร้านครูซันชัยโยของเราเหมือนเดิม เจ้าพ่อเพลงเศร้าในตำนาน นั่นไม่ทันขาดคำ วันนี้เดี๋ยวใครจะรีวิวการท่องเที่ยววันนี้ให้เราได้บ้าง สวัสดีครับ อันนี้รับอะไรดีครับ บัวลอยป่ะครับ บัวลอย
ดีกว่าเยอะ
เอาแล้วชิมอย่างอื่นบ้าง
อ้าวเหรอ
เออ กินอยู่นั่นน่ะบ้าเปล่า
เออ
ก็จบวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ one day trip น้ำตกทีลอซูครับผม ถือว่าเอาเรื่องใช้ได้เลย หนักไปทางเดินทางนิดนึง ทั้งขึ้นรถลงเรือนะครับ เต็มที่มากขึ้นเขาลงถ้ำด้วย เสียดายอยู่อย่างเดียวคือเรื่องดินถล่มเนี่ยแหละครับแหม่ไม่น่า ก็หวังว่าจะพอเป็นข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบวีล็อกของเรานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ